Whatever day, whatever day, whatever day, whatever day.
Whatever day, I can do what the fuck I want.
ว่าไงชาว whatever day เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปบ้านโอ๊ตนะครับ เพราะว่าเราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
โอ๊ต
โอ๊ต ปราโมท
โอ๊ต ปราโมท
เอ่อโอ๊ตเขาจะอยู่ในเอ่อ guest show ของเราใน Show Me the Money
อืม
ตอนนี้ลูกทีมเราก็เหลือ สาม คนใช่ไหมฮะ อี พี เนี้ยจะต้องเอา guest มาคนหนึ่งเราก็เลยเลือก โอ๊ต ปราโมทย์มา เป็นวันแรกที่เราจะได้คุยเรื่องเพลงกันว่าเราจะเอาอย่างไงนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเราจะ FaceTime กับเฟรดดี้ด้วยนะ
คือจะบอกว่าเป็นการทำงานที่ยากมาก เพราะว่าลูกทีมของเราคนหนึ่งอยู่พัทยา โทรศัพท์ก็ติดต่อยากมาก แล้วก็อีกคนหนึ่งก็อยู่เชียงใหม่ และ พี ดีของเราอีกท่านหนึ่งก็อยู่ภูเก็ต
เออ
<laughs> ส่วนคนนี้ก็เวลาก็น้อยมากเหลือเกินในการทำเพลงนะคะ Still Fly
ก็เนี่ยวันนี้คุยคร่าวๆก็เวลาน้อยเหมือนกันคราวที่แล้วมีแค่
แบบ
สองสามวันเองแต่ก็เราก็จะทำให้ดีที่สุดครับ เราก็จะทำให้ดุเดือดที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเค เดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้
แหม เสร็จฉากไว้เนี่ย
ว่าไงเพื่อนบ้าน
<laughs> สวัสดีค่ะ
จิปโป้
แอบมาบุกออฟฟิศโคตรคูลนะคะ
ก็ทำนู่นทำนี่ให้แล้วเดี๋ยวพี่ก็ไปเขียนเพลงแล้วเดี๋ยวเอ่อเอาน้องเข้ามาอัดแล้วเดี๋ยวไอ้ไกด์อ่ะเดี๋ยวพี่จะไกด์ไว้ก่อน
ได้ครับ
นะ
มึงแรปได้ไหม
ไหวปะ
ก็ได้พี่
สักสี่บาร์
เฮ้ยได้เหรอสี่บาร์แปดบาร์ยังไม่รู้
แปดบาร์เนี่ยเนาะเออไม่รวมมากเดี๋ยวจัดให้เลย
ได้ครับพี่
อย่าได้ทำงานด้วยกันแล้ว
สบายดีนะ
สบายดีครับพี่
เป็นไงบ้าง
ก็ตั้งแต่กลับกรุงเทพมาก็เหนื่อยอะแต่ไหวพี่สู้ๆฝากด้วยนะพี่นะทีมผม
สบายมากครับ ยินดีมาก
เดี๋ยวจะให้พี่โอ๊ตแรปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เฟรดดี้เขียนตรงท่อนแบบ turn อะไรให้ด้วยอะ
ใช่ครับพี่ผมมือปืนรับจ้างนะพี่
สบายมากครับ เดี๋ยวซ้อมเต็มที่เลย
โอเค
ได้เจอกันนะเฟรดดี้ขอบคุณมากครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้เหรอมาอัดเพลงครับมากับโอ๊ตใช่แล้วนี่น้องๆก็เต็มตัว
เราเหลืออยู่สามทหารนะคะ
โอเคให้ผมลองใช่ไหมครับ
เออ
ของจริงไม่มีฟุกไอ้น้องพวกกูแชมป์จำไว้อย่าให้ต้องพูดทวน ได้ทั้งลุกทั้งร้องทั้งแรปถามหน่อยมีอะไรที่กูไม่คู่ควร ใครก็บอกว่าคำกูเด็ดจัด แรปเกรดต่ำต้องโดนกูเก็บกวาด และกูมาชิงเงินล้านในโชว์มีเงินในบัญชีกูต้องมีศูนย์เจ็ดหลักมึง get ป่ะ
อะไรเงี้ยให้มัน
น้องมันช้ากว่านี้ได้ไหมเล่นแบบ
เล่นไปเลยเหรอ
ช้าๆเอาให้คนมันแบบนี่เรื่อยๆเออ ก็ได้จบเลยเออ แล้วก็แบบต่ออ่ะเหมือนกับ
อ๋อแบบเว้น
สักบาร์นึงแล้วก็เออ แล้วก็เออ
จริงๆช้ากว่านี้ได้เลยนะเพราะเราต้อง take time ไง
อ๋อโอเค
ทุกคนต้องฟังอยู่อ่ะ
ต้อง
ของจริงไม่มีฟุกไอ้น้องพวกกูแชมป์จำไว้อย่าให้ต้องพูดทวน
เอาเป็นจังหวะอย่างนี้ได้ไหมของจริงไม่มีฟลุกอีกน้องแต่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 
อ๋อได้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 
แต่
One two check check one two วันอื่นเป็นวันของใครไม่รู้แต่วันนี้วันกู
เดินมากับแก๊งวันนี้พวกกูมาดูและกูก็ไม่ได้สนว่ามึงจะเกลียดหรือชังกู
เกลียดหรือชังกูแต่มึงก็ตามไม่ทันกูพวกกู still fly ที่นี่มันคือบัลลังก์กู
ฟังดูไม่เชื่อ
มึง
ฟังดู yeah we are still fly.
อ๋อ
ตอนนี้เหลืออยู่สามคนแล้ว เป็นไงบ้าง
ผมเป็นไข้ครับ
ผมเป็นไข้ครับ
โอ้แล้วยูจะไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ
<laughs> แล้วคิดว่ารอบนี้เราขนาดไหน
ก็ถือว่าได้เปรียบกับคนอื่นเนาะเพราะทีมเราเหลือกันเยอะอะไรเงี้ยแต่เราก็จะไม่ประมาทนะครับก็ก็ทำเต็มที่เงี้ยครับผมอ่ะจริงๆกลัวอย่างเดียวคือกลัวสุขภาพตัวเองกันตอนนี้ รู้สึกว่าอากาศมันเปลี่ยนบ่อยอะไรเงี้ย
เอ่อกับ guest ของเราเคยร่วมงานกับพี่โอ๊ตไหมคะ
ไม่เคยครับ
ผมไม่เคยครับติดตามมากติดตามชอบมากเขาเป็นไอดอลเขาอ้วนแล้วผมอยากเท่เหมือนเขา
เคย ผมผมรู้จักพี่โอ๊ตแต่ว่าพี่โอ๊ตไม่รู้จักผมเลย เคยเคยดูคอนเสิร์ตพี่โอ๊ตอยู่ครับแกเป็นคนมี energy ดีอะ
พอตอนนี้มีพี่โอ๊ตปราโมทย์เข้ามาก็เหมือนเขามาช่วยครับพวกเราก็เหมือนกับสนุกขึ้น
มันเป็นแบบว่าความตื่นเต้นมากกว่าที่เราจะได้ร่วมงานกับศิลปินระดับประเทศอะไรเงี้ยครับเอาจริงมันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีอะครับหลังจากจบโชว์นี้ไปเราน่าจะได้แบบ up skill เรามากขึ้นเลย
ใช่ครับผมรู้สึกแบบอีกสองสามปีผมกลับมาดูคลิปที่ขึ้นโชว์กับพี่โอ๊ตก็ยังรู้สึกดีอยู่
เดี๋ยวเรายังไม่ได้โชว์เลย ยังยัง
ไม่พี่
จริงพี่อือก็ยังอยู่ในหัวใจพวกเราเสมอครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยเขาไม่ได้ไปไหน
เขาไม่ได้ไปไหนเขาจะวนเวียนอยู่แถวนี้พี่อือ
เล่นใหญ่มาก
ก็ฝากเขาคิดถึงพี่อือนะครับถ้าเห็นเห็นคลิปนี้ก็พวกเราคิดถึงมากนะพี่อือครับ
ถ้าชนะหนึ่งล้านบาทในโชว์มีจะเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปเปิดโรงเรียนแรปขยายเด็กแรปไปเรื่อยๆทาเดสไตล์
ผมจะลงแบบทุนก้อนหนึ่งเลยแบบจัดงานฮิปฮอปที่ร้านเลยครับที่เชียงใหม่นะครับแบบงานใหญ่เลยแล้วก็ลงเงินก้อนใหญ่ไปเลยให้เด็ก ๆ ที่เขาแบบอยู่ภาคเหนือเขาได้มีโอกาสมาออกมาโชว์ฝีมือโชว์อะไรแล้วก็ได้เงินก้อนไปลงทุนในการทำเพลงให้ของเขาอะไรเงี้ยครับ
ผมคิดไว้ว่าถ้าผมได้ตังค์มาล้านหนึ่งผมจะเอาไปลงกับอ่าให้เพื่อนนะครับ เอ็ม คิว ที Studio ทำให้มันแบบดีขึ้นให้มันมีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็ไปลงเพลงทำเพลงออกมาทำ เอ็ม วี เอ็ม วี ดีๆเฟี้ยวๆออกมาเยอะๆแบบว่าให้มันมีผลงานต่อไปอะ
โอเค ขอให้ชนะนะยังไงวันนี้ก็เต็มที่เดี๋ยวไปเจอกันข้างบน
สาธุครับ
Still Fly
ติวฟ้าครับผม
เดี๋ยวโอ๊ตกำลังจะมานะ โอ๊ต ปราโมทย์แล้วก็ป่านก็อยู่แล้วโอเคและจะมีดีเจนะครับ เป็นแชมป์ ดี เอ็ม ซี ของประเทศไทยนะครับ ชื่อว่า ดี เจ What the Frog โอเค ก็เดี๋ยวเราอัดเราจะเรียงเรียงค่อยๆอัดขึ้นไป
เขียนแรปให้คุณปราโมทกี่บาร์คะ
สี่แต่พอไปพอจะแปดแล้วเนี่ยพี่แต่ชิวๆนะ
ชิว
ก็ต้องไปศึกษาไลฟ์สไตล์เขาหน่อยนึง แล้วก็อยากให้คนเห็นที่คนไม่ค่อยเห็นว่าโอ๊ตปราโมทย์แรปสไตล์เขาก็คิวได้ เขาไม่ใช่แค่ร้องเพลงหรือว่าฮาๆอย่างเดียว แต่ว่าเขาก็ demand respect กับแรปได้เหมือนกันครับ
รามเป็นเขาเลยใช่ไหม
รามเป็นเขาครับก็คือดูจาก feel เขาแล้วก็มีความทะเล้นนิดๆแต่ว่าหลักๆ แล้วต้องการโชว์ศักยภาพในการแรปครับเพราะทีม Still Fly เรา เราไม่มาเล่นๆเรามาจริงๆก็ได้จากพี่เดย์
นี่มั่นใจไปปะเนี่ย
เราไม่เคยหวังอะไรเราหวังแต่ว่าทำโชว์ให้ดีที่สุดนะครับ
จุงได้แต่มึงเศร้าพวกมึงจำมันไว้ใช้เป็นสโลแกนโชว์มีแต่พวกมึงงงแต่พอเกิดหัวมึงจมอาจจะมีอาการมึงงงแต่มันเหมือนอยู่สูงแต่มึงโดนดึงลง
มันเหลี่ยมๆนิดนึงเนาะ
ไอเอสกูลงสนามมาพ่นแสลงจากแดนเหนือของสยามเบ้าหน้ากูนักแสดงแต่แรปกูแพงกว่าหูฉลามแรปไม่เจนอย่าเพิ่งมาเทียบจะดีกว่าบทบาทในแรปเกมพวกมึงต้องเรียกกูปีศาจก็เห็นว่าใครใครก็รู้ใครใครก็
เด็ดเด็ดชอบชอบแพงกว่าหูฉลามเด็ดมากโปรแมน เยี่ยมมาก
อะไรเนี่ยเกี่ยวอะไรกับกับ Stillfly เนี่ยคนเนี้ย
มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจไปอี
ให้กำลังใจพี่หวาน
พระเอกของเรามาแล้วนะคะแตง stop มาแล้วขอกราบสวัสดีคุณโอ๊ตปราโมทย์พระท่าน เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยดีโอ้นี่ตั้งแต่เช้าเลย
กำลังใจนะปานะอ่ะ
neighbor กูอยู่ไหนเนี่ย
โอเคค่ะ
สวัสดีมากๆครับ
ขอยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ
Rap House Nino นะคะ
พร้อมมากครับพร้อมมากๆครับแรปใช่ไหมครับ
ใช่มันจะเป็น acapella
โอเคครับ
เดี๋ยวผมอัดเลย
อันนี้ใช่ไหมล่างนี้ใช่ไหม
อันใหม่
ผมเขียนอันใหม่แล้วครับ
โอ้ยอดเยี่ยมครับ
ผมว่ามันเรียกเสียงมากถ้าพี่บอกว่าเนี่ยมาโชว์มีน้องๆช่วยครางชื่อโอ๊ตที
อ่าโอเคครับ
โอ๊ตว่าไปเสร็จปุ๊บก็มาเริ่มแรปเลยครับว่านี่โอ๊ตป่าโคตรๆอ่ะ rap flow get do I told ya เด็กๆมึงอย่ามาเช็ค your better respect เนี่ยโอ๊ตปราโมทนะ แรปโหดน้องมาเช็คดิพี่โสดนะขอที
เขาเอาทีนะ
โอเคครับ
ไม่งั้นก็เออเด็กมันก็รู้แล้วว่าอะไรโอเคแรปโหดน้องมาเช็คดิพี่โสดนะขอทีตั้งแต่ร้องเพลงยัน rapping แฟนคลับรุ่นใหญ่ยันเด็กถิ่นกูเจ๋งจริงคอเต็มด้วย bling drip สัตว์กู lit จัดเป็นไงบ้าง
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
โอเคนะคำเด็กๆไง
ได้ครับ
ไม่ต้องเร็วก็ได้ช้า
สบายเลยครับสบายครับ
มึงจะจำได้ไหมเนี่ย
ได้หวานอยู่ในวงการสิบปีแล้วนะถ่ายเอาไว้ ถึงเวลาไปไงจริงๆไอสัตว์คว่ำไอ้เหี้ยคว่ำแต่บาร์แรกเลยเย็ดเป็ด ซึ่งวันนี้วันนี้เราไม่ต้องอัดแรปแรปเราไปสดเลยถูกป่ะพี่แต่ว่าวันนี้เราอัดตัวเมโลดี้โอ้สบายครับ
มันจะมีอันหนึ่งมันจะมีตอนตอนท่อนเปิดตัวของโอ๊ตใช่ไหมอยากจะอัดไว้ไหม
ก็คือจะมีคอร์ดมาอยู่แล้วคอร์ดเป็น acapella มาอยู่แล้วให้ผม ad-lib ใช่ไหมโอ้ยงั้นสบายงั้นสบายครับ
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราไกด์ให้
ได้ครับพี่แล้วผมนึกว่าเยอะกว่านี้ ไม่เยอะเลย
ก็อยากให้เยอะคนนี้แล้วก็เกรงใจ
ถ้ามึงเกรงใจมึงไม่น่าโทรหากูอีหวาน อีสัตว์ขอโทษทีครับเนี่ยแล้วก็คนก็หากูหยาบคาย
เนี่ย
neighbor
รักทุกคนหนูคิดถึงเพื่อนบ้านหนูถ้าเพื่อนบ้านหนูอยู่ไหนหนูก็จะตามเพื่อนบ้านหนูไปทุกที่
คุณจะซื้อบ้านหลังเท่าไหร่ก็ได้ แต่คุณจะต้องมีเพื่อนบ้านที่ดี
เออและดีไหม
กูจะขายบ้านละ
พี่เด
เพื่อนเป็นเพื่อนบ้านที่ดี
พี่เดขายก่อนนะ
เอ้าพี่เด
ไม่รู้ถ้าพี่เดถ้าพี่เดไปรบกวนแจ้งในไลน์กลุ่มด้วยครับ
พี่เด ถ้าพี่เดไปน้องอยู่ไง
มึงรายการอะไรนะจีบหนูหน่อยหนูเป็นโสดอะไรอ่ะ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นหรอ
แนะนำเนี่ยแขกรับเชิญคนใหม่
ใครอ่ะ
จอปอไง
เขา official แล้วเหรอ
official แล้ววันนี้เลย
จะมาจริงหรือเปล่า
อุ้ยว่างมากเลย
ถามได้ลึกแค่ไหน
เอาลึกแค่ไหนเอาเล่าสิ
มึงเอาลึกแค่ไหน
อยากได้ลึกแค่ไหน
เอาจริงนะในหัวกูมีแต่คำไม่ดีทั้งนั้นเลย แต่ว่าเราพูดไม่ได้เพราะว่ารายการนี้คือเด็กดู
อ๋อเหรอ
ประเทืองปัญญา
รายการอะไร รายการกูเหรอ
อร่อยดียกหีให้มั้งไอ้ กูจะไปรู้หรือไงล่ะ
เอาหนูไปออกรายการ
กูอยู่ดีมันก็มาถามรายการชื่อรายการคือรายการมึงกูจะไปรู้หรือไง
รายการกูหยาบคายมาก
เอาเหรอ
เออนี่ whatever day ไง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจ๊งแน่แม่เย็ดครับ
ไอ้เจ้า
ครับผมได้สอง อี พี
คิดเร็วเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นน้องๆสารทหารเสือที่เหลือ
แพ้กูโยนใส่เวทีเลย
เชื่อมีพี่โอ๊ตไม่น่าแพ้
เหรอ
โอ๊ตมาก็น่าจะแสนคะแนนแล้วมั้งแบบ
เฮ้ยกูต้องเปิงตัวป่ะกูต้องลงไปแบบนัวเนียกับแฟนคลับป่ะ
ได้ถ้าถ้ามึงอยากทำ
พี่ก็ควรทำอ่ะมาช่วยเขาขนาดนี้แล้วมันก็ต้องทำให้สุด
เออ
แก้ผ้าเรียกเรตติ้งได้ก็ต้องทำ
ใช่
เอาจริงนะถึงตอนนี้ยังไม่รู้เล่นได้ได้ตังค์เท่าไหร่เลยนะ ต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวเฮ้ย
สัตว์ตัวตัวชิบหายเลยนี้กูไม่น่ารับเลย
นี่เนเบิลเพื่อนบ้าน
ทำได้ครับทำได้เราลงไปเนียได้ขออย่างเดียวคือแฟนใครไปจากกระเจียวเท่านั้นเอง เดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติด
เออหลายคนบอกเออหลายคนเขาอยากลองนี่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นคนคุยไม่อยากจะขายน่ารักครับ
อะไรนะ
รอบเดียวพอแล้วไอ้เหี้ยขายเยอะ เหี้ยคอนเทนต์นั่นเลยเนี่ยเหี้ย เดี๋ยวไปข้างบ้านแล้วเหี้ยเมื่อกี้
เคยมาห้องอัดนี้ไหมคะ
ไม่เคยเคยดูแต่ในรายการ
Still fly ขอเพิ่มอีก อีกได้ไหม
ได้ครับ
สี่บาร์
อ่าได้ครับ
มันจะได้แบบเป็นโซโล่ที่แบบ สุดยอดอะไรอย่างเงี้ย
Still fly
อ่าตรงเข้าตรงฮุกเลยเราอ่านฮุกกันเลยนะ
ครับ
ครับผม ขออีกรอบได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับผมเต็มเลยนะเต็มเต็มเสียงไปเลย
Why we still fly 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 Why we still fly
Man on the man.
Yeah
I like that.
สุดยอด
จริงๆอ่ะผมเขียนว่ามาดิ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 แล้วแต่นะพี่จะใส่ก็ได้แต่มันคือมาดิกับมันนี่อ่ะมาดิมาดิแล้วก็
money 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 give me give me money give me more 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 money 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 give me money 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 give me money give me more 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 money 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 give me money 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 give me money give me more More money, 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 give me money, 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 give me money, give me more, more money, money.
นิดหนึ่ง
ผมว่าอีก track หนึ่งอ่ะ
เออ
ถ้ามีพวกแบบ
ได้
Money, money, give me money, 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 give me money, give me more, more, more money, give me money, give me more, more, more money.
Money, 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 money,
money, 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 money. Show me the money, show me the money.
Give me, give me.
Show me the money.
Give me, give me.
Show me the money.
Let's get it.
เออ
เดี๋ยวนี้ผมรบกวนพี่เดชส่งให้ผม
ได้ได้ได้แบบไม่มีอะไรแล้วครับโอ๊ตนี่ฝีมือยอดเยี่ยมโอ้โหเอ้ยแต่เดี๋ยวสัญญาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราต้องทำเพลงด้วยกันนะ
อ่าได้เลยฮะ
อัลบั้มพี่นะ
สบายเลยครับ
จำ
มาเลยทำเมื่อไหร่พี่ทำเมื่อไหร่พี่
เนี่ยกำลังทำอยู่
เอามาเลยมาเลยเฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลยได้เลยเดี๋ยวมาอัดให้ฟรีไม่ต้องคิดตังค์
โอ้
ขอเหล้าสักเหล้าสักสองสามขวดพอ
โอเคได้
เดี๋ยวก่อนถ้าเป็นงานเขาเราก็ต้องไปให้เขาด้วยนะ
โอเคได้
ไม่มีค่าตัว
ได้สิ
เอาจริงพี่งานผมไม่ค่อยมีหรอกพี่ งานผมส่วนใหญ่อยู่พวกป๊อปปองกูลพวกคนนิสัยไม่ดีพี่พี่นิสัยดีๆผมว่าพี่แยกไปดีกว่าพี่พี่พี่อยู่ในส่งพี่ดีแล้วพี่
อันนี้ไงอันนี้คือเฮียอันนี้คือเฮียสัตว์อันนี้เฮียสัตว์
โอ้ยงี้เราสองคนเข้าดีเป็นเฮียกับสัตว์เลยครับ
Money, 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 money. เล่นไปกี่รอบ
Money, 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 money. Give me more, more money.
โอเคถูกต้อง
เพลงนี้มี money กี่ money
Money, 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 money. Give me more, more money.
เราเป็น beatbox ให้
Why we still fly? Why we still fly?
Still fly we still fly เส้นทางนี้กูเลือกเองบางครามันมีบางคราที่น้ำตากูเสียไปเพื่อเกม
จากวันนั้นถึงวันนี้ อันนี้ก็คือหลังเวที เดี๋ยวเราจะดู full dress อีกรอบหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับโชว์ของเราวันนี้ นี่คือข้างหลัง Flowman อยู่นี่ครับผม นี่ยังรออ๋อก็
ที่เห็นนี่ไม่ได้รองพื้นนะรองเท้าอย่ารองเท้าครับ
กูเปลี่ยนไปแล้วกูเป็นคนเรียบร้อยเดี๋ยวนี้
มึงให้กูเล่าเรื่องวีรกรรมมึงตอนมหาลัยไหมล่ะได้คอนเทนต์เลยเนี่ยมึงให้กูเล่าไหมว่ามึงไปอ้วกบนรถกูมึงให้กูเล่าไหม
มึงหืมมึงพูดขนาดนี้แล้ว
ไอสัตว์
เดียว
ขอโทษทีนะโอ๊ตโอ๊ตอ้วกขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษกูแล้ว
อ้วกใส่แซดโฟมันอ่ะ
แซดสีป้ายแดงออกมาใหม่ๆเลยเบอร์เรียบร้อยไอสัตว์รักกูมาก
ซิลฟลายนี่ไม่ได้นัดกันนะเนี่ยดำหมดเลยอ่ะ
ดำหมดเลย
เสื้อตัวนี้กี่พันพี่
สี่พันสอง
ลิเวอร์พูล
เยดโด you never walk again ครับ
อารอน
drip check หน่อย drip check ลิเวอร์พูลนะครับ
คือเวลาทุกครั้งเราก็จะมีสัมภาษณ์แบบนี้
ภาพโชว์มันน่าจะยังไงเพื่อที่จะเอาชนะได้
พร้อมไหมคะพี่กบ เต็มที่นะ
ครับผม
ดีเจวัตตับป๊อกของเรานะ
ตื่นเต้นครับ
Show me the money Show me the money
ว่าอยากจะหาสติมาอุปาบอกกูไม่จะเข้ามาโกเลยจะดีกว่า
เงินไม่ซื้อทุกสิ่งเงินไม่ซื้อโอกาสเงินที่กูจะชิงคือเงินก้อนโตกว่าจะพาไปให้หมดแข่งขวาจะมึงได้ทาที่มึงไม่ต้องรับจากคนเรียกกูหมาเวลากูปาร์ตี้ยี่สิบกว่าจะมีมึงส่งกันขึ้นมาแค่นี้มึงส่งกันขึ้นมา
เดี๋ยวตรงนี้เราต้องมาดีไซน์ท่อนท้ายกันนิดนึง
ได้เพลงแรกอ่ะอ่าตรงนี้นะงั้นเดี๋ยวออกเอามาจากข้างหลังก่อนเนาะ
Why we still fly Why we still fly Why we still fly
บนท้องฟ้ามันมีคำถามทำไมทำไมทำไมกูสู้และกูไม่ยอมถอยเป็นของกูจะสักใจเพื่อเป็น still fly fly fly
ถ้าใครไม่แรปก็นู่นออกไปเล่นกับเวทีเล่น
คล้ายคล้าย cypher beatbox อ่ะ
วันวันนี้เป็นไงคะพี่โอ๊ตขอสัมภาษณ์หน่อย
หนุกมากเลยครับ
ก็ข่าว hangover ครับ
แม่สอนตั้งแต่เด็กแล้วว่ากินเหล้าอย่าเหล้ากินเหล้า ที่ผ่านมาคือเหล้ากินเหล้าตลอดเวลา งงมาก วันนี้ก็คือซ้อมอย่างเดียวแล้วกลับบ้านพักผ่อนแล้วเตรียมแรงมาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องโชว์จริง
นะ
ต้องชนะเท่านั้นนะครับ ชีวิตไม่รู้จักคำว่าพ่ายแพ้เพราะว่ากูเนี่ย you never walk again อยู่แล้ว
เนาะ
อารมณ์ตัวตีตัวตีตัวตีชอบอ่ะ
พร้อมนะทุกคนเต็มที่
ไหวไหมเรามีอีกรอบนึงนะเอาอีกสักรอบ
ถามจริงถ่ายเยอะขนาดนี้หาหมอไหมถามจริงถ่ายเยอะขนาดนี้หาหมอ
กูเป็นทัวร์จีน
กินยาหยุดถ่ายไหม
เหมือนพี่หวานมาส่องสัตว์เลย
แสดงว่าเราเป็นสัตว์จริงนะ
มาถูกจังหวะพอดีเลยนะ
วันนี้เป็นวันแข่งจริง
จริงตื่นเต้นมากเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลย ตื่นเต้นแทนน้องๆทุกคนเลย ก็อยากจะให้น้องๆทำให้เต็มที่ เพราะว่าไม่อยากจะให้หวังอะไรมากมายแต่ทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว
เอาเอาหน่อยสูตรดูเล่ขอบคุณมากครับผม support ตลอด
พี่เฟรดดี้เปลี่ยนชุดเลยเหรอ ขอตามเข้าไปด้วยได้ไหม
พาไปในที่ที่ไม่เคยไป
วันนี้วันเกิดพี่ป๊อปป้านะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
สวัสดีครับนายนะว่าไงมาทำอะไรที่นี่วันนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ได้ได้ชวนมาลองมา
ได้ข่าวมีโชว์พิเศษนะครับ
พี่มาซีซั่นนี้พี่ดูยิ้มง่ายสดใสและหล่อขึ้นนะครับพี่ไปทำอ๋อเพราะทรงผมนี่เอง
เออ
ปีนี้เอาแชมป์ไหมครับพี่
ไม่ไม่แล้วครับเราเตรียมมาแพ้ครับ
เราเตรียมมาแพ้เหรอฮะอันไม่อันนี้เราเราต้องบอกลูกทีมเราหรือเปล่าครับพี่
เตรียมมาแพ้ครับ สวัสดีครับนายนะ
สวัสดีครับพี่
วันนี้มีโชว์พิเศษใช่ไหม
ใช่ครับพี่
โอเคเดี๋ยวจะรอดูนะครับ
เชียร์นะครับ
นี่คือนายนะนะครับอ่าเป็นแชมป์ซีซั่นที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าโชว์เขาจะเป็นยังไงบ้าง
นี่ครับพี่รอดูเหมือนกันครับพี่
ครับผม เออ Drip check
Drip check นะครับผม
ไม่ต้องใส่หมวกอะอะไรวะเนี่ย
We going back old school.
ไอ้ตีคริกเก็ตที่ไหนเนี่ยเจ๊นี่เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโอเคแว่นอะไรแว่นอะไรครับหันหันแว่นมาเสื้อก่อนเสื้อนอกนะครับไนกี้นะครับนะครับทำกับ Fear of God นะครับนี่เป็นพิเศษนี่เกงยีนซาร่าแล้วข้างในนี่เสื้อยืดนะครับเป็นพรินท์โดยทูพับยูทูพับด้วยครับโอ้ยกระเป๋ากระเป๋าก็เป็นชาแนลนะครับโอ้โหรองเท้าไนกี้ครับ Air Max
มีสร้อย choker
เออ
สไตล์อะไร
อันนี้ vintage look นิดๆนะ
American Gangster นะพี่แบบยุค American Gangster
สวัสดีครับนะ แต่งตัวหล่อนะสองคนเลย เหมือนมาเฟียอิตาลีเลยสองคนเนี้ย
เราอยู่แก๊งเดียวกันได้นะ
เย็ดด้า One two three four five.
ตอนนี้เราซ้อมนะครับ เราจะได้สิทธิ์ซ้อมสองรอบ ตอนนี้เราจะแก้ เราจะมีอะไรแก้เยอะแยะมาหมด
ตามมาคนแสดงจะได้เรื่องของสยามเอาหน้ากูนักแสดงแต่แรปกูแพงกว่าหูฉลาม
ทำไมมืดขนาดนี้คะ
ตอนนี้ไฟดับ ไฟดับทั้งสตูเลย เออเขาห้ามออกนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เรามีเวลาซ้อมอีกทีนึง
Happy birthday to you ดึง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 ผิดคนผิดคนคนนี้
ผมเข้ามาอันนี้มันใส่แฟชั่นไง
ใส่แฟร์
เสื้อขาดขาดแต่มันไม่ใส่ไง มันเอามาให้ผม แล้วดูสร้อยต้องแหวกอะไม่ต้องเลยนี่ห้อยมันเลยรองเท้าเขาเตรียมมาให้ ผมแม่งเตรียมมาเองอะ
เอากูแบ่งให้
ผมอยากเลยให้กูพูดบ้างไอ้กูขอพูดแล้วนานๆจะพูดให้ดูคือมันอัดอั้นคือพูดวันนี้ไม่รู้ว่าเข้ารอบหรือตกรอบนะ
พูดไปก่อน
ความในใจคือแบบ คือถ้าแต่งรอบหน้าผมบอกผมขอใส่ผ้าขาวม้าแล้วกัน
เป็นตัวเองสุดเลย
เพราะผมว่าน่ากลัวมากรอบหน้าอยากเข้าบอกก่อน ถ้าเข้าน่ากลัว ผมบอกเลย เสื้อผ้านี่น่ากลัวมาก
ใส่ใส่ผ้าขาวม้า
กูกลัวเลยอ่ะมึงต้องเห็น reference อะผมกลัวเลยอ่ะมึงดูกูแต่งตัวดูป๊อปอ่ะเต็มเลยแม่งแต่วันนี้ผมได้ระบายความในใจให้กับทุกคนฟังแล้วว่า
ว่า
รอบต่อไปอย่าให้เข้านะ เสื้อผ้าแม่งไม่รู้ไปไหนแล้วกันเนี่ย
มันสุดแล้วใช่ไหม
คือเขาแฟชั่นไงผมเดินใส่หมวกพี่
โอ้ยมันด้วยอ่ะตายแล้วพี่
ไม่รู้ทำอะไรกันนะครับ แข่งบ้างไม่แข่งบ้างไม่รู้งงไปหมดแล้วไม่รู้ไง
ไม่งั้นงานกู late กูก็มีบ้านที่อยากกลับนะครับ มา มาสิมา มาสิมา
ตื่นเต้นเหมือนพ่อมาเชียร์ลูกอ่ะเหมือนพ่อมาเชียร์ลูกแบบไม่อยากให้ลูกตกรอบ
ขอบคุณโอ๊ต ปราโมทย์มากเลยนะ
ขอบคุณมากนะเพื่อนนะไม่เสียใจนะ
เพื่อน ไม่เสียใจเต็มที่ เฮ้ยเสียลูกทีมไปหนึ่งคนแล้วนะ ไปไงคะที่เหลืออยู่
ยังสู้ครับ
ถึงน้องๆหน่อยสิ
ก็จะสู้ให้เต็มที่ครับ
จะสู้แทนส่วนที่เหลือของทุกคนให้เต็มที่ครับผม
ตาม
ที่นะ
โลแมน แพนด้าสองคนนี้สู้แทนให้ได้แน่นอน
ขอเวลาส่วนตัว
อ่ะปิดรายการให้หน่อยค่ะ
ปิดรายการอีกแล้วครับลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ อี พี หน้ากับรายการเจ๊งแน่แม่เย็ดครับ
กูหมายถึงรายการนี้
เอาเหรอเอาก็นี่กูเปลี่ยนชื่อรายการให้แล้วไงจะเอาอะไรอีกโอ้มึงเอาคอนเทนต์เยอะเหลือเกินมึงเนี่ยถือเป็นเหี้ยคนนำทัวร์จีนเลย แม่งถือกล้องเหมือนธงเลยตามมาค่ะตามมาค่ะตามมาค่ะ
เกลียดแม่งบ๊ายบาย